การจะปู ฮัลโหลจ้า
อ่า
ได้ยินบ่จ้าชัดเจนบ่
อ่าได้ยินชัดโยมหันมีคนโทรมามันเลยเสียหายไป
โอ้จ้าว่าอยู่เว้าอยู่ผู้เดียวปู่ได้ยินบ่น้อ
ไอ้ก่อน เขาโทรเขาโทรเขาอัน เขาบ่โทรไลน์เนาะเขาโทรอย่างอื่นนะ
อืมเจ้าค่ะเจ้าฝันหยังบ่วันพระว่าหั่นฝันหยังบ่จ้า
มันก็ฝันอยู่ดอก แต่ว่ามันสิเป็นบ่ซั่นล่ะ
จ้า อื
มันสิเกี่ยว
ม
ฝันจังซี่ ถ้าถ้ามันบ่ถ้ามานะ
จ้า
ฝันจังซี่ ฝันว่าจังไดติ ฝันว่า มีพระเป็นผู้เฒ่าก็มีผู้เฒ่าก็มีผู้หนุ่มก็มี
จ้า
เออไปใช้ไปกิจนิมนต์
เจ้าค่ะ
เออไปกิจนิมนต์ แล้วก็ แต่มันอยู่ไสหม้องใด จำบ่ได้หม้องหั้นมันเถาะแต่ว่ารู้ว่าเป็นกิจนิมนต์
จ้า
เออเพิ่นก็หาพระพระนำมาให้
อืม
พระฉัน
อืม
แต่ว่าเลขเขาที่เข้าแล้วคือจั่งใดตอนนี้เนี่ย
อืมฝันว่าได้ไปกิจนิมนต์ได้ไปสรรอาหารผลหมากรากไม้แม่นบ่จ้า
แม่น
อืมฝันดีตัวกะสัน เลขอัน
ฝันดีที่หนึ่ง
จ้าเลขอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเปลี่ยนแปลงบ่
บ่บ่เปลี่ยนแปลง
คือเก่าติ
คือเก่า
อันสามศูนย์สี่กับสองสี่นี่แม่นบ่เจ้าค่ะ
แม่น
เลขพิ
รอบใดก็ตัวตัวเดียว
จ้าเลขพิเศษเพิ่นก็หกเจ็ดแค่นั้นแม่นบ่
แม่น
อืม จ้าสามศูนย์สี่ งวดว่างหัน
แต่ว่า แต่ต้องตัดซื้อเด้
สามศูนย์สี่นี่ให้ตัดเล่นแม่นบ่จ้าปู่
ต้องตัดเล่น เพราะว่ามันบ่มาตามตัวเสมอไป
อืม แต่แต่ว่างวดว่างหันเข้าสามตัวเนาะหกเก้าศูนย์เนาะ
แม่น
อืม
แต่ว่าเลขแบบนี้ที่หนึ่งมันมาแบบนี้ ลักษณะนี้มันออกมาแล้วคือมันเป็นเลขคำนวณ
จ้า
แต่ว่ามันมันบ่มันเลขผู้ใหญ่ผู้นี้เลขคนเลขผู้ใหญ่นี่บ่เข้าว่านั่น แต่ว่ามันเป็นเลขคำนวณ
อืม จ้า
ที่ว่าตัดออกมาเป็นเลขเจ็ดเก้านะ
จ้าปู่
บัดนี้มันออกเจ็ดเก้าแม่นบ่
จ้า
มันเลขกันเจ็ดมันก็มาออกนำก้นกันวะ
ค่ะ
มันเป็นเลขพี่กับน้องเลยเนาะ
แม่นจ้า
หลังจากนั้นมามันเข้าตัวใดมันออก หกหนึ่งหนึ่งนั่นบ่
จ้า
เลขสามตัวนั่นบ่
ค่ะ
บัดนี้นะมันมาออกเลขกัน รางวัลที่หนึ่ง เออเลข เลขล่างออกหกหนึ่งหกกันบ่
จ้า
บัดนี้เลขกันบนออกกัน อิหยังอ่ะเจ็ดหนึ่งติ
จ้า
เออเลข นั่นแหละนั่นแหละเลขมาแบบคล้ายๆกับเลขมันก็มาแบบแบบนี้
อืม
สังเกต
เลขมาคล้ายๆกัน
มามามันออก ไปไล่มาอีกก็มาหัดถึงวัดบ้านก็ อ่าหกเก้าศูนย์เห็นบ่
จ้า
บัดนี้มันก็บอกแล้วกันอีก เออเก้าศูนย์หกศูนย์
อืม จ้า
มันเป็นแบบนี้ตัวนี้
อืมค่ะ
อันนี้ยันเป็นลักษณะนั้นก็คือก็คือกันนะยันเป็นคือกัน
จ้าให้ตัดเลนคือเลขผู้ใหญ่ใจดีก็ยังคงเดิมคือสามศูนย์สี่แล้วก็สองสี่สำหรับเลขพิเศษเพิ่นให้หกเจ็ด แต่ว่าเลขสามศูนย์สี่นี่เพิ่นให้ตัดเลนบนล่างไว้นำเด้อเพราะว่าเพิ่นก็มันสิเคยออกสองตัวมีงวดบางหันล่ะที่หกเก้าศูนย์ออกสามตัวเนาะ
แม่น แม่น
อืมค่ะ
นี่อาบังเอา
จ้าแล้วเลขสูตรปู่เด้จ้า
ให้เป็นแนวทางคือเก่าเด้อ
จ้าเลขสูตรปู่นี่ตัดน้อยสิได้ตัวใดจากโค้งสุดท้ายมื้อนี้
เอ่อของเมืองไทยก็ วิ่งศูนย์
จ้า
รองเจ็ด
วิ่งศูนย์รองเจ็ดคือเก่า
ตัด คือเก่าจับคู่กับ เจ็ดศูนย์กับ สองเจ็ดเท่านั้นล่ะ
อืมที่ฟันให้สองหางก็คือศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ด
แม่น
อืมจ้า
แต่ว่าเลขตัวนี้ตัดดอกไม้ให้เพิ่นแหน่เบิ่งแหน่
ค่ะ
หกห้า
เลขหกห้า
หกห้า
จ้า
ต้องให้เหลืออยู่ห้าศูนย์อย่าลืมจะลืมเหมือนตัวนี้อ่ามันเป็นไปได้
สามตัว
ถ้ามันเป็นไปได้คือจังเงินงวด เจ็ดเก้าแล้วนะ
จ้าสามตัวบ่ปูหกห้าศูนย์นี่
แม่นสามตัวเขาก็ดึงออกมาหกห้า
จ้า
เออบาลีห้าศูนย์ก็ พิจารณาเบิ่งหั่นตัวอีกทีมันเป็นจังไดมันก็สิเป็นห้าศูนย์บ่
จ้า
เออเนี่ยแล้วมันมันเป็นจังซี่อีกคือเก่าหั่นนะส่วนนั้นออกมานี่คือกันเด้
จ้าปู
มันเป็นที่หนึ่งแล้วเด้
ค่ะ
อืม
อืมจ้าก็คือโค้งสุดท้ายนี่ก็คือเก่าฟันให้วิ่งบนล่างนี่ศูนย์รองเจ็ดเนาะเน้นไปที่ศูนย์
แม่นแม่น
ที่ จ้าที่เน้นๆให้คือเจ็ดศูนย์กับสองเจ็ด สามตัวนี่คือหกห้าศูนย์แต่ว่าให้ตัดหกห้าเหรียญน้ำแน่
แม่น
ย่านมันออก
แม่น
จ้า
ยันออก
จ้าโค้งสุดท้ายก็
แต่ว่า
จ้า อืม
ตัดออกมาแล้วมันสิออกถ้ามันออกกันนั่นก็เป็นไปได้นะ
จ้าค่ะปูก็ให้จอบเบิ่ง
ไม่ ไปได้ถ้ามันเห็นอยู่ตรงไหนก็ จับไว้ก็ได้ก็เป็นเล่นน้ำมัน เอกชนก็ได้สินะ
จ้าปูอืมแต่ว่าเลขส่วนมากเลขติดเก่าน่ะสิดัง
ดัง
จ้าดังค่ะคือเลขติดเก่าปู จ้า เบิ่งว่าผู้ใดมักเลขเอ่อปู่โค้งสุดท้ายหรือว่ามักเลขปู่ลึกลับเอ่อเลขผู้ใหญ่ใจดีก็ลองจอบเลขผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งเนาะ
แม่น
จ้าเพราะว่าเลขเพิ่นก็บ่หลายหางสำหรับเลขผู้ใหญ่ใจดีก็เดินดีอยู่ตลอดนั่นล่ะ แต่ว่าก็
แต่ว่างวดนี้มันสัญจรเฮาสิสู้เพิ่นได้บ่ซั่นล่ะ
สู่คือเก่าล่ะปู่
ว่าเอาเพิ่นล็อกมาใส่เฮาก็ดีเด้เนาะ
จ้า
เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งเด้อ
จ้าปู่อืม
อย่างมันก็อยู่กับดวงอยู่กับวาสนา
จ้า แนวทางคือเก่า
มีดวงก็สิ ลงได้
เมียนจ้าปู่ ค่ะ เอาเอาได้ยินได้ฟังแล้วฟ้าวไปหาจับเนาะปู่เนาะ สามมันท่านได้ดังจ้าปู่เอาสุดท้ายนี่ฝากหยัง
แม่น
เอฟ ซี แฟนช่องให้ปู่
เออขอให้พรให้ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ เออมีพลามัยสมบูรณ์พูนผล เออความเจ็บจะได้ความไข้จะได้มีเทวดาคุ้มครองเด้อ
นมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
สาบนาจะโค้งสุดท้ายให้ฟังเด้อค่ะ จากที่ได้สัมผัสปู่แล้วเนาะเลขสูตรปู่ก็ยังคงเดิมเนาะค่ะโค้งสุดท้ายวิ่งบนล่างศูนย์รองเจ็ด เน้นไปที่ศูนย์นั่นละจ้ะ จับเน้นๆให้คือศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ดเพิ่มขึ้นมาคือหกหาเด้อจ้ะสำหรับเลขสามตัวศูนย์แปดเก้าแล้วก็หกห้าศูนย์ จ้ะกะจะประมาณนี้เนาะค่ะเลขโค้งสุดท้ายสำหรับเลขผู้ใหญ่ใจดียังคงเดิมเด้อค่ะบ่เปลี่ยนแปลงงวดวังหันกับเขาหกเก้าศูนย์สามตัวตรงๆแต่เลขผู้ใหญ่ใจดีนี่สามตัวเขายากแต่งวดวังหันเขาจ้ะปกติแล้วสีเขาจ้ะสองตัวเด้อสำหรับเลขผู้ใหญ่ใจดีเดินดีคู่งวดพี่น้อง งวดนี้ก็ยังคงเดิมที่สามศูนย์สี่ สองสี่สำหรับเลขพิเศษเพิ่นคือหกเจ็ด สามศูนย์สี่นี่ให้ตัดเลขนำเด้อค่ะปกติแล้วมันสิมาทางหน้าจังซี่ไหมคะสามศูนย์ ศูนย์สี่จังซี่ไหมคะหรือสามสี่เลขจะประมาณนี้ค่ะในสามตัวนี่ล่ะจะออกอยู่จังซี่เนาะค่ะเนาะฟังนี่สิเลขต่องวดเด้อค่ะอันนี้ต่องวดอันนี้โค้งสุดท้ายจ้ะ กะตามนี้เลยจ้าแคปหน้าจอ เนาะค่ะพิจารณาเบิ่งให้จับตาที่เลขผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะเลขออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งมาให้ปั๊บแล้วก็บ่มีการเปลี่ยนแปลง ยังคงเดิมที่สามศูนย์สี่จ้ะ เอาพี่น้องฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่ง เนาะค่ะสำหรับตัวเลขและแนวทางเอาพี่น้องงวดนี้ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาบนาขอพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเขาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะ